กำลังวุ่นวายอยู่นะคะ
ไม้ละ10
ลูกค้ากำลังมานะทุกคน
10 บาทเลยค่ะ ไม้ละ 10 เลยค่ะ โทรศัพท์พี่อยู่นำเจ้า
คนเยอะมาก
เหมือนแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเมื่อกี้นะ
น่าจะใช่นะ ไม่รู้เรื่อง
กับคอมนะทุกวันนี้เขาเลิกกันแล้ว แต่ความคิดมันยัง ไม้ละ 10 บาทนะคะ
ชุดแยกไป นี่ยัง
ตอนนี้รันจังกำลังยุ่งนะทุกคน ร้อนมาก ร้อนมาก ผู้อยู่เบื้องหลังนะทุกคน ไฟลุกแล้ว ไฟลุก
ไม้ละ 10 บาทเลยค่ะ
ไหวไหมละจัง สู้ๆ ละจัง สู้ๆ
มีพลังขึ้นเยอะ
โอ้ย ย่างไม่ทันแล้ว
วันนี้แลกแบงค์ 20 อะไรมา
กลับแล้วนะ โอ้โห ละจัง น่ากลัวมาก คนกำลังมาเดินนะทุกคน ซี่โครงไก่ย่างขึ้นไม่ทันเลยจ้า โล่งเลย เหลือแต่ตับ มัน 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 เดินเลาะก่อนนะทุกคน โอ้ย หอยไม่มาขายเลยพี่ ย่างเลาะตลาดนะทุกคน อ๋อ นี่เป็นหมูกระทะ โอ้โห นะทุกคน โอ้ย ข้อยอาบเหงื่อมาเลย <laughs> รัดจังเลยว่า
โซมแฮง
คนขายไก่บ่ได้ฮ้อนเท่าคนยืนเบิ่งนะ เบิ่งคนยืนเบิ่งผมยืนเปีย จะกลับแล้วทุกคน
ร้านได้นั่งเลย แขกหลาย
ลูกค้าหลาย ขายดีนะ ตลาดนี้ขายไก่ย่างดีมากเลย แต่ว่า มันก็อยู่ที่อันนี้ด้วยนะ ตอนนี้ลูกค้าแบบจางแล้ว เขาก็เลยกลับก่อนดีกว่า เขาก็เลยแบบเนาะ ฮ้อน ฝนนะครึ้มมาซื่อๆนะทุกคน ยังบ่ทันตก ตอนนี้ก็บ่ทันตกอยู่ ตอนนี้เราก็เลยขอตัวบายบายก่อนนะ เพราะว่าตกก็ค่ำจักหน่อย รถก็ติดนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิเมือแล้ว หิวข้าว ซื้อไก่ย่างไปกิน อุดหนุนหลานเนาะ ซื้อเอาไก่ย่าง ไก่ย่างไปกิน ใช่ไหมละจาง
แม่น
ละจางยังหิวข้าวแล้วสงสัย
หิวข้าว
มาเมือกินอยู่ห้อง <laughs> ฮ้อน ฮ้อนนะทุกคน ฮ้อน เราจะกลับกันแล้วนะทุกคน ย่างเลาะตลาดได้ กระทกโลกไปสองถุง ได้กะเพราไปอยู่ประมาณ 40 บาท ซื้อผักไปประมาณ 40 บาท ซื้อไปฝากกระต่าย <laughs> เนาะ ก็ได้ของใช้เล็กๆน้อยๆ พี่น้อง แปรงขัดห้องน้ำ มีหยังสักอย่างนี่แหละ มีหยังสักอย่าง <laughs> มันว่า หลายอย่างเลยพี่น้อง สักอย่างสองอย่างเลย ได้หลายอย่างเลย ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้ว สิเมือแล้วบัดนี้ ซื้อไก่ไปกิน ระวังนะ พ่อใหญ่เราเดินอยู่ข้างหลัง <laughs> กลับแล้วนะทุกคน มื้อนี้ก็วันหยุดละจังกับเหมือนไม่ได้หยุด เบิดแล้ว ค่ำแล้ว ข่อยหยุดเบิดมื้อ หลายมื้อแล้ว ข่อยบ่เป็นหยัง ระวังจักรยานด้วยพี่ ว่า มอไซค์น้อย ไฟใส่เฮาเสย กลับแล้วทุกคน ออนไลน์ เหมือนฝนจะตกนะ แต่ยังไม่ตกเลย เหมือนเฉยๆนะทุกคน กลับจริงๆแล้ว คราวนี้กลับจริงๆแล้ว
พี่น้องนั่งขายทำล็อกอยู่คนเดียว
อยู่นี่อ่ะ ร้าน โอ้ บ่พ้นเด้ บ่พ้นเด้ เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อน ให้เพิ่นไปก่อน ລົດເຂົ້າມາ ຄົນມາຍ່າງຕະຫຼາດຫຼາຍທຸກຄົນ. ຫາກິນກັນແຊວໆ ຍາມຄ່ຳແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາກະເມືອຈິງແລ້ວລະ ບໍ່ເມືອຫຼິ້ນນະ. อยู่นี่ตลาดนี้ก็คืออยู่แถวบางแคนะทุกคน เพชรเกษม ซอยที่เท่าใดละฮือเมื่อกี้กะ
จักเขียนมันไว้ดอก
จักซอยอีหยังพี่น้องเอ้ย ບ່ອນຕະຫຼາດຂາຍເນາະ ຈັກຊອຍອີหยัง ปองกะบ่แน่ใจเนาะ ตรงข้ามกับ ไผมาเส้นเพชรเกษมเนาะ มันจะเลยโรงงานนันยางมานะทุกคน เลยมานิดนึง แต่ว่าเพิ่นฮ้องตลาดอีหยัง ปองอันถามตลอด ปองก็ลืมตลอด
จักเอิ้นอีหยังดอก ข้างๆ ตลาดนันยางนะ
ฮ้องตลาดอีหยังก็บ่ฮู้
โรงงาน
แถวเนี่ยนะ เส้นเพชรเกษมเนาะทุกคน เส้น
โรงงานนันยาง
เพชรเกษมบางแค เลยนันยางมานิดนึงนะทุกคน แวะมาอุดหนุนร้านชายละจังได้เด้อ อยู่นี่เพิ่นขายไก่ย่างเนาะ แล้วก็ร้านสะใภ้นี่ขายหมูย่าง สองผัวเมียขายอยู่ในตลาดนี่ ขายไก่ย่างกับหมูย่าง ขายดี ประสบการณ์ 20 ปีแล้วแหละ <laughs> ເພາະວ່າເຮັດມາແຕ່ນ້ອຍໆ ນຳພໍ່ນຳແມ່ເນາະ.
ໃຫຍ່ມາໝໍກໍພໍເລີຍ.
ໃຫຍ່ມາກໍຄືແບບເປັນພໍ່ຄ້າເລີຍນະ ກະເກັ່ງໆ ນະທຸกคน ໂອ້ ຄົນຫຼາຍຂະໜາດ เต็มเลย ดูนะทุกคน คนเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ในตลาดเมื่อกี้นี่ โอ้ เขาเจ้าเลิกงานกันมาแบบว่าຫຼາຍຄັກອີ່ຫຼີ ເອົານຳກໍບໍ່ທັນເລີຍນະທຸກຄົນ ແຕ່ຕອນນີ້ມັນບາງແລ້ວ ເຮົາກໍເລີຍເມືອ.
ຂາຍເອົາ.
ไปแล้วทุกคน กลับแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ สู้ๆ จ้า